ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 1 นะครับ ธันวา ใกล้มื้อเฮาสิได้ทำการเปิดบ่อฟิชชิ่งนะครับ ตอนนี้มีสมาชิกหลายท่านนะครับ สอบถามนะครับ ตอนแรกก็ว่าสิบ่ให้จับจองนะครับ บ่ให้จองที่ แต่ว่าคณะกรรมการได้คุยกันแล้วว่า หมู่เพิ่นมาจองก็ต้องให้จองนะครับ ก็เลยว่าจองก็จองนะครับ ผู้ใดอยากสนใจก็มาจอง รับจองที่ไปก่อนนะครับ คิดว่าเบ็ดก็น่าสิหลายพอสมควรนะครับ ปลาเฮาก็คือสิสมกับพี่น้องสนใจอยู่หรอกครับ เพราะว่าปลารู้สึกว่าไซส์ที่เฮาต้องการสิแข่งขันกับปลาใหญ่ ปลาไซส์ก็สิพอมีได้แข่งขันกันหลายชนิดนะครับ ปลาทุกชนิด ถือว่าเป็นปลาในหนองนี่ถือว่าเป็นปลาไซส์ได้เบิดนะครับ เอาทุกชนิดปลา เฮาบ่ได้จำกัดว่าปลานั่นปลานี่นะครับ ได้ทุกชนิดปลานะครับ แต่ว่าเฮาก็มีหลายชนิดปลา เพราะฉะนั้นผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ถ้าสนใจอยากเข้ามาจองก็เชิญเลยนะครับ จองที่เริ่มได้ตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปครับ มาจองใหม่ เพราะว่ามื้อนี้นั่นแล้ว มื้อนี้ได้บอกหลายท่านว่าบ่ให้จอง แต่ว่ากรรมการมาคุยกันแล้ว ใหม่แล้วว่า ผู้เพิ่นจองให้เพิ่นมาจองนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ก่อนครับ